สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 MHz การจดทะเบียนมีบัตรคนพิการ การจดทะเบียนมีบัตรคนพิการมีความสำคัญในการได้รับสิทธิ์ต่างๆ ตามกฎหมาย ตลอดจนสวัสดิการและความช่วยเหลือจากภาครัฐ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช 2550 ประเภทความพิการมี 7 ประเภท ประเภทที่ 1 พิการทางการเห็น ประเภทที่ 2 พิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย ประเภทที่ 3 พิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย ประเภทที่ 4 พิการทางจิตใจหรือพฤติกรรม ประเภทที่ 5 พิการทางสติปัญญา ประเภทที่ 6 พิการทางการเรียนรู้ ประเภทที่ 7 พิการทางจิตใจหรือพฤติกรรมออทิสติก ในทุกสังคมมีบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย สติปัญญาหรือจิตใจ ทำให้เป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิต การประกอบอาชีพ หรือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ทางสังคม ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ในการได้รับสิทธิตามกฎหมาย คนพิการจึงสามารถยื่นขอมีบัตรประจำตัวคนพิการได้ เอกสารหลักฐานประกอบการยื่นคำขอมีบัตรประจำตัวคนพิการได้แก่ 1. เอกสารประจำตัวอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น บัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวข้าราชการ สูติบัตรสำหรับบุคคลอายุต่ำกว่า 15 ปี หนังสือรับรองการเกิดตามแบบที่กรมการปกครองกำหนด 2. ทะเบียนบ้านของคนพิการ กรณีที่คนพิการมีทะเบียนบ้านแต่ไม่มีบัตรประชาชน ต้องดำเนินการตามขั้นตอนพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร พุทธศักราช 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2551 3. รูปถ่ายคนพิการขนาด 1 นิ้ว ถ่ายมาแล้วไม่เกิน 6 เดือนจำนวน 2 รูป ในกรณีที่คนพิการไม่ได้มายื่นคำขอด้วยตนเอง 4. เอกสารรับรองความพิการ ซึ่งรับรองโดยผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมของสถานพยาบาลรัฐหรือเอกชนที่อธิบดีประกาศกำหนด 5. สภาพความพิการเป็นที่เห็นได้โดยประจักษ์ ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับคำขอถ่ายสภาพความพิการไว้เป็นหลักฐาน สำหรับเอกสารหลักฐานของผู้ดูแลคนพิการ ได้แก่บัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของผู้ดูแลคนพิการ โดยต้องเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันกับคนพิการ หรือเป็นผู้ดูแลที่คนพิการอาศัยอยู่ด้วยตามความเป็นจริง กรณีคนพิการไม่ได้มาแจ้งหรือไม่สามารถแจ้งได้ ให้ใช้หนังสือรับรองการเป็นผู้ดูแลคนพิการจำนวน1ฉบับ และสำเนาบัตรประจำตัวของผู้รับรองพร้อมรับรองสำเนาจำนวน1ฉบับ ขั้นตอนการให้บริการออกบัตรประจำตัวคนพิการ ขั้นตอนที่ 1 คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการยื่นคำร้อง ขั้นตอนที่ 2 เจ้าหน้าที่รับคำร้องตรวจสอบหลักฐานประกอบกับคำขอมีบัตร 3 บัตร ขั้นตอนที่ 3 สอบข้อเท็จจริงตามแบบฟอร์มและบันทึกข้อมูลในระบบ ขั้นตอนที่ 4 ถ่ายรูปคนพิการนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนที่ 5 ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและพิมพ์บัตรประจำตัวคนพิการ ขั้นตอนสุดท้ายมอบบัตรให้คนพิการ สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ถือบัตรคนพิการ ผู้ที่ถือบัตรคนพิการจะได้รับเบี้ยความพิการเดือนละ 800 บาท บริการด้านการแพทย์ สามารถรับบริการด้านสาธารณสุขของรัฐได้ทุกที่ทุกแห่ง โดยไม่ต้องมีหนังสือส่งต่อ สามารถมีสิทธิ์ได้รับอุปกรณ์ในการช่วยเหลือคนพิการ เช่น อุปกรณ์เทียม อุปกรณ์เสริม ขาเทียมฟรี หรือเครื่องช่วยคนพิการโดยไม่คิดมูลค่า บริการทางการศึกษาโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการจนตลอดชีวิต ส่งเสริมอาชีพและคุ้มครองการมีงานทำของผู้พิการ บริการให้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพโดยไม่คิดดอกเบี้ย สถานที่ให้บริการออกบัตรประจำตัวคนพิการ ในเขตกรุงเทพมหานคร ขอมีบัตรประจำตัวคนพิการ ได้ที่ศูนย์คุ้มครองสวัสดิภาพชุมชน กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ หรือฝ่ายสังคมสงเคราะห์ งานเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลศิริราช งานสิทธิประโยชน์ สถาบันราชานุกูล หรือฝ่ายสังคมสงเคราะห์โรงพยาบาลรามาธิบดี ในต่างจังหวัด ขอมีบัตรประจำตัวคนพิการได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดที่ตนอาศัยอยู่ ซึ่งตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดหรือที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โทร 02 354 3388 หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัด ขอบคุณข้อมูลจากคู่มือสิทธิคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์